กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับกับผมโอเลช่อง108มื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปถ้ำนาคีนะครับภูลังกาอยู่ฝั่งอำเภอบ้านแพงนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ ถนนชยางกูลนะครับทางหลวงหมายเลข212นะครับสาย บ้านแพงบึงกาฬนะครับห่างจากอำเภอบ้านแพง5 กิโลเมตรนะครับก็จะถึงทางเลี้ยวเข้าไปนะครับ ทางซ้ายมือนะครับไปอำเภอบ้านแพงทางขวามือไปจังหวัดบึงกาฬนะครับ บัดที่นี่ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องตรงเข้าไปเลยนะครับถ้ามาจากอำเภอบ้านแพงก็เลี้ยวซ้ายนะครับ อีก4 กิโลเมตรนะครับจากถนนชยางกูล เข้าไปก็จะถึง สำนักงานอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ เนี่ยนะครับทางเข้าไปนะครับทางหลวงชนบทนะครับนพ3039นะครับ4 กิโลเมตรก็จะถึงสำนักงานอุทยานแห่งชาติผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งนะครับ จากจุดนี้นะครับห่างจากอำเภอบ้านแพง5 กิโลเมตรนะครับไปทางด้านหลังนะครับถนนชยางกูลนะครับถ้าไปบึงกาฬนะครับไปจังหวัดบึงกาฬ79 กิโลเมตรนะครับออกจากบ้านแพงไปเส้นบึงกาฬนะครับก็เลี้ยวเข้ามานี่แหละครับ เลี้ยวเข้ามานี่นะครับแต่ถนนเส้นนี้นะครับก็จะเป็นถนนที่อ้อมออกไปอ้อมไปเรื่อยๆไปฮอดอำเภอบ้านแพงอีกคือเก่านะครับเป็นโค้งครึ่งวงกลมนะครับประมาณนี้นะครับแต่ก็จะไปถึง อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับอยู่ฝั่งอำเภอบ้านแพงนะครับ สำหรับอุทยานแห่งชาติภูลังกาก็จะมีหลายๆอย่างอยู่ทั้งหันนะครับมี น้ำตก หลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นเจดีย์ กองเข่าสีบุญเนานะครับมีทางเดินศึกษาธรรมชาติมีน้ำตกไทรงามนะครับน้ำตกผาสวรรค์ มีถ้ำนาคีนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับถ้ำนาคีผานาคีนะครับที่กำลังโด่งดังนะครับเป็น มีเกล็ดมีหลายๆอย่างแบบพญานาคนะครับที่คนมาเบิ้งกันนะครับ ถ้ำนาคีนะครับอยู่ฝั่งอำเภอบ้านแพงนะครับมาขึ้นทางอุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับอยู่ภูลังกานะครับสำหรับถ้ำนาคาผมกับพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งแล้วนะครับเพจคลิปไว้แต่ก่อนหน้านี้แล้วเนาะครับ ถ้ำนาคาจะไปขึ้นอยู่ฝั่งตรงข้ามกันครับฝั่งตรงข้ามฝากไปทางพูนนะครับที่เห็นก็คือภูลังกา ฝากไปทางพูนก็คือเขตอำเภอ บึงโขงหลงของจังหวัดบึงกาฬนะครับถ้ำนาคาไปขึ้นมาจากทางพุ่นนะครับขึ้นมาจากทางอำเภอบึงโขงหลง แต่ถ้ำนาคีนะครับถ้ำนาคีที่จะพาไปมื้อนี้ก็คือ ขึ้นทางนี้นะครับขึ้นทางอำเภอบ้านแพงนะครับที่ผ่านมาก็เป็นห้วยลังกานะครับ อยู่แถวแถวบ้านไผ่ล้อมนะครับ แถวมื้อนี้เขตตำบลไผ่ล้อมของอำเภอบ้านแพงนะครับ เป็นที่ตั้งของ อุทยานแห่งชาติภูลังกานี่แหละครับ ก็จะมีชุมชนเข้าไปนะครับก่อนจะถึง สำนักงานอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็จะถึง หมู่บ้านต่างๆนะครับ ในเขตตำบลไผ่ล้อมนี่แหละครับอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะครับ ก็เข้าไปนะครับ เข้าไปพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวนะครับ ชมบรรยากาศไปน้ำนะครับ ไปเบิงผานาคีนะครับ พาไปเบิงผานาคีนะครับ ถ้ำนาคีนะครับน้ำตกจังซี่นะครับหม่องท่องเที่ยวนะครับสำหรับผู้ที่อยากมาเที่ยวก็ มาเที่ยวกันนะครับ เข้ามาเส้นนี้นะครับ เข้ามา ตามทางนี่ครับมาง่ายสะดวกนะครับ ตามที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นถนน แบบนี้เลยนะครับ จนไปฮอด อุทยานแห่งชาติพุ่นละนะครับพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งก่อนนะครับ นี่ครับก็อยู่ภายในเขต ตำบลไผ่ล้อมนี่แหละครับ สำหรับ เขตพื้นที่ อำเภอบ้านแพงก็มีเศรษฐกิจก็คือปลูกยาสูบก็มีหลายนะครับ ปลูกยาปลูกอีหยังนะครับ แถวนี้ก็เป็น บริเวณที่ เป็นเฮ็ดนานะครับ ไร่นานะครับ ช่วงนี้เพิ่นก็แล้งอยู่นะครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออก นะครับ ก็จะเป็นห้วยลังกาอีกนะครับผ่านห้วยลังกาอยู่ สองเทื่อหรือสามเทื่อนี่แหละครับ เพราะว่าห้วยลังกาก็ไหลมาจากเทิงภูลังกาพุ่นแหละครับ ไหลลงมาจากน้ำตกที่จะพาไปเบิ้งนะครับ น้ำตกภูลังกา น้ำตกก็ไหลมาเป็นห้วยภูลังกานั่นแหละครับ เอิ้นเพิ่นเอิ้นนะครับชาวบ้านเอิ้นแล้วแต่สิเอิ้นนะครับก็สิมีชื่อของเพิ่นนะครับ น้ำตกหลายๆหม่องนะครับ ก็ไหลมาเป็นห้วยลังกานี่ละนะครับ ป้านี่ผมก็จะพาไปเบิ้งนะครับ ไปเบิ้งก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้ว ทั้งข้างหน้าก็คือ ไปอำเภอบ้านแพงก็ได้นะครับ ไปอำเภอบ้านแพงนะครับนั่นนะครับ ก็เป็นทางโค้งอ้อมออกไปนะครับ สำหรับเข้ามาอุทยานแห่งชาติก็จะมีเข่าทางหนึ่งนะครับ ออกจากบ้านแพงมาก็ มีทางเข้ามา หรือจะเลยมาจาก5 กิโลก็มีทางเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่แหละครับเป็นทางโค้งโค้งเข้ามาภูลังกานะครับ ก็โค้งออกไปบ้านแพงนะครับ เป็นครึ่งวงกลมประมาณนี้นะครับคล้ายๆเว้าเข้าใจง่ายนะครับเนี่ยครับโค้งออกไปก็จะเป็นโค้งไปบ้านแพงอำเภอบ้านแพงเข้ามาทางนี้ก็ได้นะครับ แต่ภูลังกาสิตรงไปนะครับภูลังกาสิตรงไปบัดนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องตรงไป นะครับ ก็จะมีป้ายบอกอยู่ดอกครับ มีป้ายบอกว่าตรงนี้เด้อไปน้ำตกไปภูลังกานะครับบ่ยากบ่ยากครับ ผมก็เอาไม้พ่อแม่พี่น้องเบิ้งซื้อหวานไปง่ายบ่ง่ายนะครับ เวลาไม่หรือแล้วเพิ่นก็สิมีป้ายบอกนะครับ มีป้ายบอกว่าเข้าไปเข้ามาง่ายบ่นะครับ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับ ก็ บ่ยากนะครับ การเดินทางบ่ยากขึ้นไปถึงถ้ำนาคาขึ้นไปน้ำตก ก็บ่ยากนะครับ ไปง่ายนะครับหน้าแล้งนะครับก็คือหน้าฝน แต่หน้าฝนเขาก็ได้ชมบรรยากาศอีกแบบนึงนะครับหน้าฝนก็สิเป็น น้ำตกก็สิไหลแห้งนะครับตกตาดตาดแหละครับแต่หน้าแล้งก็บ่ค่อยมีน้ำบ่มีนะครับ ตรงนี้เขาต้องผ่านจุดคัดกรองซะก่อนนะครับอยู่ข้างหน้านะครับ จุดคัดกรองแล้วก็เสียบัตรเสียหยัง ไปรับฟังคำชี้แจงจากอุทยานเพิ่นซะก่อนว่าสมควรเฮ็ดหยังได้เฮ็ดหยังได้นะครับ คือสรุปง่ายๆนะครับ มาฮอดสถานที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาแล้วเนาะอยู่ตำบลไผ่ล้อมอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมเนี่ยครับ เพิ่นก็สิมีป้ายบอกเขียนบอกกับเพิ่นสิบอกนำว่าหนึ่ง อย่าให้เอาหยังออกมานำเป็นหินเป็นกิ่งไม้เป็นหยังเพิ่นก็สิมีบทลงโทษนะครับ สองก็บ่ให้เอาหยังเข้าไปนำนะครับ เข้าไปนำในที่นี้ก็คือพวกขยะพวกนี้หยังนะครับ ถ้าเอาเข้าไปหรือถ้าเพิ่น ถูกจับหรือหยังมานี่เนาะครับ เพิ่นก็สิปรับเพิ่นก็มันมีข้อกำหนดมีกฎหมายอุทยานอยู่เนาะครับเขาก็อย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อมสรุปแล้วเนาะครับ อย่าเอาหยังออกมาแม้แต่หินก้อนหินก้อนดินก็บ่ต้องเอาออกมานะครับ อย่าไปเฮ็ด สิ่งบ่ดีนะครับ เพิ่นบอกหยังก็บ่ต้องเฮ็ดนะครับ มันจะบ่ดีนะครับ ต่อเฮานั่นละนะครับ แล้วก็บ่ให้ไปสูบยาสูบหยังไปทั่วนะครับ มันสิไหม้ป่าเพิ่นนะครับ มันสิให้ไหม้ป่านอกจากจะมีหม่อง จัดไว้ถ้าสูบบุหรี่สูบยาให้สูบนะครับบ่แม่นว่าสิให้สูบย่างไปทั่วทีปนะครับ บัดนี้ก็มีป้ายบอกไปเรื่อยๆนะครับทางย่างขึ้นไปเด้นี่ ไปผานาคี ถ้ำนาคี 1,600 เมตรนะครับ 1,600 เมตรก็ คือกิโลหนึ่งกับ600 เมตรแหละครับ กิโลเมตรหนึ่งกับ600 เมตร แต่ย่างนะครับ มีป้ายบอกนะครับถ้ำนาคีจังซี่เนาะเพิ่นก็สิเขียนไว้ว่าถ้ำนาคีนี่เป็นถ้ำที่เพิ่งจะค้นพบไว้ไงเพิ่งไปสังเกตว่าเป็นเกล็ดพญานาคเนาะครับ คนก็เริ่มสิไหลมาเบิ่งหลั่งไหลมานะครับเพิ่นก็มีป้ายบอกนะครับ มีเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะครับ มีทางเดินศึกษาธรรมชาติไปนะครับเนี่ยครับทาง เดินศึกษาธรรมชาติไปก็จะเป็นทางเนี่ยครับเพิ่น เป็นปูนซีเมนต์นะครับให้เฮายางนะครับ เป็นลาดปูนไว้นะครับเฮาก็ยางไปนะครับเพิ่นก็สิมีป้ายน้อยๆบอกไว้ถ้ำนาคีก็ให้ไปทางนี้นะครับให้ไปเนี่ยครับหม่องไปนะครับหม่องศึกษาธรรมชาติก็ย่างไปจังซี่แหละครับบ่มีทางเอารถขึ้นเด้นะครับย่างเอานะครับ ช่วงนี้ก็หน้าแล้งนะครับหน้าแล้งนะครับไก่มาจะเช้าแน่ถ้าผู้ใดอยากมานะครับ หรือ ร่างกายแข็งแรงบึกบึนอยากมาออกกำลังกายก็มาตอนเที่ยงๆบ่ายๆก็ได้แต่ฮ้อน แต่เพิ่นก็สิฮ้อนเนาะครับหน้านี้เนาะครับ แต่ถ้ามาเช้าๆก็อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับ มาเล่นมาหยังมาเบิ่งนะครับ ขึ้น มาเบิ่งผานาคีนะครับ มาไหว้ มาเบิ่งความ งามตามธรรมชาตินะครับ มีตำนานมากมายเลยนะครับ เกี่ยวข้องกับ พญานาคนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะมีต้นไม้ ธรรมชาติสวยงามนะครับ แถวมื้อนี้ต้นไม้ก็งามนะครับ มีทางเดินนะครับ อย่างผมก็ พาเบิ่ง360 องศานะครับ ว่าจะมีหยังรอบทิศทางบ่ว่าไผสิย่างมาน้ำหลังอยู่ บ่มีนะครับช่วงนี้บ่มีนะครับ มีผู้เดียวแต่ผมนี่ละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่นะครับ หินก้อนบักใหญ่นะครับ หิน เริ่มจะมีนะครับ นี่บางหม่องก็สิเป็นถ้ำจังซี่เนาะถ้ำน้ำลอดแต่สมัย หลัง ถ้ำพวกนี้เพิ่นว่าเกิดตั้งแต่สมัยยุคหลัง ที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปพุ่นนี้นะครับ เป็นล้านๆปีแล้วนี่เป็นหลายๆโดนแล้วเนาะครับ แต่เก่าก็บางหม่องก็สิเคยมีน้ำไหลนะครับ เพิ่นก็ โดนไปโดนมาเนาะครับ เปลือกโลกก็ทรุดโตลงแน่นะครับ น้ำไหลก็หม่องใดต่ำน้ำก็สิไหลหั่นนะครับ บางหม่องก็ เขาก็สิสงสัยว่าป๊าดสูงปานนี้น้ำก็สิมาไหลจั่งใดเนาะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆมาก็เปลือกโลกก็ทรุดลงไปจังซี่เนาะครับ เขาก็ น้ำก็สิไหลไปหม่องใหม่ไปเรื่อยเนาะครับถิ่มไว้แต่ร่องรอยนะครับก็สิมีหลุมห้อยน้ำหยดลงทุกมื้อทุกมื้อนะครับ เป็นหลุมเป็นโบกเป็นหลุม เป็นร่องใหญ่ๆจังซี่เนาะครับ อยู่น้ำ หินนะครับนี่แหละครับหม่องไปหม่องมานะครับย่างไปย่างมาก็ย่างไปจังซี่แหละเนาะครับ เนี่ยทางเพิ่นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับ นี่ผานาคีเนาะครับ ผานาคีฟากกันไปหันกับผา ก็ถ้ำนาคานะครับ ตรงนี้ก็จะมีผานาคีกับถ้ำนาคีนะครับ ฟากไปฟังพุ่นก็จะเป็น ถ้ำนาคาเนาะครับ อยู่อำเภอบึงโขงหลงนะครับ อันนี้อยู่เขตอำเภอบ้านแพงนะครับ ต้องขึ้นอยู่ทางอำเภอบ้านแพงนี่ครับนี่นะครับ เพราะว่าถ้าไปขึ้นทางพุ่นก็สิมาบ่ฮอดนะครับ เบิดมือนะครับสิหลงป่าซื่อๆนะครับ ก็ต้องมาขึ้นทางนี้ นี่แหละครับน้ำตกนะครับ น้ำตกเพิ่นเป็นน้ำตก แต่ละสั้นแต่ละสั้นเพิ่นก็สิเขียนไว้บอกอยู่นะครับ น้ำตกนะครับเพิ่นเขียนไว้อ่านเอานะครับ ถ้าเพิ่นบ่เขียนไว้ก็สิบ่รู้หรอกนะครับ ว่าเป็นน้ำตก เพราะว่ามาหน้าแล้งเนาะน้ำก็บ่มีนะครับ ก็เป็นหน้าผาซื่อเนาะหน้าแล้งแต่มาหน้าฝนนะครับ หน้าฝนนี่ถ้าเฮาขี่รถผ่านจาก อำเภอบ้านแพงไปบึงโขงหลงสิเฮาเลี้ยวเข้ามาจังซี่นี่ สิเหลียวเห็นน้ำตกอยู่ดิครับน้ำตกตกลงโอ้สวยงามอยู่ดิหน้าฝนนะครับช่วงนี้เป็นหน้าแล้งจังซี่เนาะก็สิเหลียวเห็นจังซี่ล่ะก้อนหินนะครับ นี่แหละเฮากะเบิ่งตามป้ายไปนี่แหละครับ มี ผานาคีถ้ำนาคีนะครับ นี่แหละก็ย่างไปเป็นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ศึกษาธรรมชาติเรื่องหยังวะติธรรมชาติอยู่นี่ก็สิมีต้นไม้เนาะครับต้นไม้มีต้นนี้อย่างแน่เพิ่นก็สิมีป้ายมีบอกมีชื่อสกุลต้นไม้มีสปีชีส์มี ชื่อวิทยาศาสตร์มีพันธุ์นะครับให้เฮาเบิ่งนะครับ มีต้นไม้ธรรมชาติ ต้นไม้ ป่าธรรมชาติแถวบ้านเฮานะครับแถวอีสานจังซี่นะครับมีต้นหมากบกนะครับต้นจิก ต้นติ้วมื้อนี้นะครับต้นน้ำแทงแล้วแต่นะครับเพิ่นก็สิเขียนบอกไว้ซุหม่องนะครับ ต้นพอกต้นยางต้นแดงต้นสะแบงมื้อนี้นะครับต้นกุงนะ ส่วนใหญ่นะครับ บางหม่องก็ไปยากนะครับถ้ามาหน้าฝนเขาก็ต้องใส่รองเท้าอย่างดีมาแหละครับ เพราะว่า ขี้หินอยู่แถวนี้ก็จะมีขี้ดินโอบไว้นะครับมีดินโอบไว้ ถ้าน้ำฝนตกมาจั่งซี้ก็สิเป็นลื่นนะครับลื่นก็ต้องระวังนะครับนี่ครับก็จะมี สะพานข้ามไปนะครับบ้านผมเอิ้นบันไดลิงนะครับลิงไตนะครับคนก็ไต่น้ำนะครับนี่ครับถ้ำผานาคี300 เมตรนะครับผานาคี นะครับถ้ำนาคีนะครับก็ขึ้นไปนะครับ300 เมตร400 เมตรไปนะครับย่างเอานะครับ ก็เบี่ยงตัวออกจากก้อนหินน้ำนะครับ ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติก็ค่อยไปค่อยมาแหละครับอย่าไปส่งเสียงดังรบกวนนะครับรบกวนสัตว์นะครับมันบ่ดีนะครับมันผิดกฎหมายน้ำนั่นแหละครับ สิงสารสัตว์อยู่ในป่าในดงก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่ในหันล่ะเฮาก็ค่อยไปศึกษา นี่ก็เป็นน้ำตกคือกันนี่ครับถ้ามาหน้าฝนก็ให้ระวังนะครับเวลาเฮาย่างไปเลาะๆจังซี่ถ้าลื่นลงไปหันสูงอยู่เดะครับประมาณ 40-50 เมตรก็มีบางหม่องนะครับ นี่แหละครับเหลียวขึ้นไปนะครับเหลียวขึ้นไปคือไกลซื่อเดะครับแถวหมู่นี้นะครับถ้ำเนี่ยครับผานาคีนะครับเดี๋ยวเห็นหน้าผานี่ครับหม่องถ้ำเพิ่นนี่อยู่ตรงป้ายครับ ถ้ำนาคีนะครับ เหลียวเห็นใกล้ซื่อนะครับ300 เมตรจังสิถึงนะครับอีก300 เมตรบาทที่นี่ก็ขึ้นเขาชันเติบนะครับบาทนี้นะ พากัน เอากำลังไว้อีกนะครับพังนั่งพักสักก้อนหม่องนี้นั่งพักสักก้อนนะครับจังย่างต่อ เบิ่งไปสักก้อนนั่นก็คือหน้าผานะครับยามนั้นน้ำตกก็ตกมานะครับ คล้ายๆกับน้ำตกหม่องอื่นถ้าหน้าฝนก็งามนะครับน้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้หน้าแล้งก็สิเห็นแต่หน้าผานะครับ บัดนี้ก็พาพี่น้องไปที่บัดนี้มีหม่อง จองขึ้นไปที่บัดนี้บ่แม่นง่ายๆที่ครับบัดนี้นี่เสือกขาวนะครับเสือกขาวเพิ่นเอิ้นบ้านผมเอิ้นเสือกขาวนะครับเพิ่นก็สิผูกใส่กกไม้ต่อยาวไปฮอดผานาคีถ้ำนาคีพุ่นแหละครับ เนี่ยครับมีหม่องเบิ่งนะครับเริ่มเห็นช่วงนี้ก็อยู่ตากแดดอยู่นะครับอยู่กลางแจ้งอยู่หินก็สิเป็นจังซี่เกล็ดพญานาคก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในถ้ำก็สิตะไคร่น้ำจับนะครับน้ำก็สิไหล เฮ็ดให้มีตะไคร่น้ำจับเป็นเขียวๆคือเกล็ดงูคักนะครับอันนี้ก็อยู่กลางแดดอยู่นะครับอยู่กลางแดด มาฮอดนี่ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องอวยซะเนาะครับเพราะว่าอุทยานแห่งชาติเพิ่นบ่ทันได้ให้ขึ้นไปฮอดนั่นนะครับ บัดนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อครับ ผมก็สิได้พาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่นะครับไปเบิ่งหม่องใดเป็นตาเที่ยวก็สิเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ